ต้นหอมไปลอยกระทง ต้นหอมดีใจและมีความสุขมากเมื่อถึงเทศกาลลอยกระทง เพราะได้ประดิษฐ์กระทงจากต้นกล้วยและใบตองไปลอยกับคุณยายได้เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมกันรักษาประเพณีอันดีงาม คุณยายสอนต้นหอมทำกระทงเริ่มจากตัดต้นกล้วยเป็นแหว่งเพื่อทำฐานกระทง ตัดใบตองพับเป็นกลีบดอกบัวนำมาติดรอบฐานกระทงจากนั้นก็ประดิษฐ์ดอกไม้ ว้า แย่จัง ดอกไม้ที่เตรียมไว้เหี่ยวหมดแล้ว ต้นหอมอาสาไปเก็บดอกไม้ในสวนหลังบ้าน ระหว่างเดินเลาะไปตามริมคลองจู่ๆก็เจอตัวประหลาดรูปร่างพิลึก มีหัวเล็กลำตัวทรงกระบอก ขายาวเล็ก กระโดดดึ๋งดึ๋งไปมา กระโดดดึ๋งดึ๋ง กระโดดดึ๋งดึ๋ง ต้นหอมตกใจตั้งท่าจะวิ่งหนี แต่กลับสะดุดล้ม ชนเข้ากับเจ้าตัวประหลาดพอดี มันส่งเสียงร้องอบอบ ช่วยด้วย ช่วยด้วย อบอบ ฉันติดอยู่ในแท่งโฟมหลายวันแล้ว อึดอัดมากเลย ตัวประหลาดพูดเสียงเศร้า ต้นหอมพยายามตั้งสติและเข้าไปช่วยเหลือเจ้าตัวประหลาด ต้นหอมออกแรงดึงแท่งโฟมอยู่นานในที่สุดมันก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทำให้เห็นตัวจริงของเจ้าตัวประหลาด โฟมเป็นวัตถุที่ไม่ย่อยสลายตามธรรมชาติ ควรหลีกเลี่ยงการใช้นะจ๊ะเด็กๆ กบน้อยนี่เอง ต้นหอมอุทานเสียงดัง เจ้ากบน้อยโดดดึ๋งดึ๋งด้วยความดีใจมันกล่าวขอบคุณต้นหอมและกระโดดลงน้ำเสียงดังจ๋อม ต้นหอมเก็บดอกไม้กลับบ้านมากมายแล้วช่วยคุณยายประดับกระทงจนสวยงาม คุณยายชมต้นหอมว่ามีน้ำใจช่วยเหลือสัตว์ และบอกว่าการใช้โฟมประดิษฐ์กระทงทั้งนอกจากจะทำลายสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังเป็นอันตรายต่อสัตว์ด้วย คืนวันลอยกระทงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ชาวบ้านมาร่วมงานกันที่วัดจนแน่นขนา ที่กลางน้ำมีกระทงใบใหญ่ลอยเด่นสวยงาม แสงในละแสงไฟระยิบระยับอยู่ตามต้นไม้โคมลอยส่องประกายแข่งกับพระจันทร์นวล บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขสนาน ต้นหอมพาคุณยายเดินไปท่าน้ำหน้าวัด ทั้งสองยกกระทงขึ้นอธิษฐาน แล้วนำลงลอยกับกบที่ต้นหอมเคยช่วยไว้กระโดดจากริมตลิ่งไปช่วยประคองกระทงให้ลอยสู่สายน้ำ ต้นหอมคุณยายและกบน้อยมองกระทงลอยอยู่บนผืนน้ำ แสงจากเปลวเทียนส่องสว่างงดงามไม่มีกระทงโฟมที่ทำลายสิ่งแวดล้อมและเป็นสาเหตุของวิศวกรโลก ต้นหอม คุณยายและกบน้อยยิ้มกว้างอย่างมีความสุข